ลงอะไรนะ
อักขระของแผ่นดิน
อ่า หนึ่ง
อักขระศิลปินศาสตร์ศิลป์การดนตรี ร้อยกองบทกวีซึ้งกมล
ยิ้มจังเลย
จากฟากฟ้า คู่ฟื้นต้นไม้ทุกต้นไทยดี
นั่งเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อย
ลูกสามาคีเพื่อพ่อแห่งไทย
ชี้มาเป็น
เราประชาคารวะสาธุดี แผ่นดินนี้มีสุข ด้วยองค์พระทรงชัย บรรดา ชาชนชื่นชมสมใจ ถวายพงเธอไทยภูมิพลมหาราชา ทั้งที่ถวายดวงใจของไทยทั้งชาติ มหาราชป่าเปิดเมืองของกีฬา ลำเลือสื่อสารพลังงานแก้ปัญหา คนรวมชาวหุ่นชาวนาชาติไทยนับว่าโชคดี ทรงนาเศรษฐกิจพอเพียงรอเลี้ยงชีวา เป็นการเชียร์เกิดฟ้าก็พัดกระพี ให้ยามพอภูมิใจให้เป็นไทยจนวันนี้พระองค์มีคนดีคุ้มครองไทย ให้ยามพอ ภูมิใจให้เป็นไทยจนวันนี้ พระองค์มีคนดี คุ้มครองไทย
โอ้เก่งจังเลยเก่งจังเลย